สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งเรื่องของสมาคมชกสอสมเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มาดูกันว่าสมาชิกที่เสียชีวิตที่ส่งเอกสารเข้ามาในเดือนมีนาคมทายาทจะได้รับเงินเท่าไหร่ ได้วันไหน รวมทั้งปัจจุบันสมาคมชกสอสมมีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ แต่ละคนจะถูกหักกี่บาทในเดือนนี้นะคะสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยค่ะ สมาคมชกสอสมประชุมไปตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ แล้วโดยประมาณเดือนนี้ทายาทจะได้รับเงินเท่าไหร่โดยประมาณนะคะ ไม่ใช่ได้รับทุกบาททุกสตางค์นะคะ เพราะว่ายังมีบางคนที่สมาคมหักเงินไม่ได้ ถอนเงินออกหมด หรือเป็นสมาชิกประเภทที่ไม่มีเงินผ่านบัญชีก็ได้แก่ เจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นข้าราชการหรือหน่วยงานของรัฐจะเบิกเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ แต่ชกสอสมจะหักเงินผ่านบัญชีธกสค่ะ หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ จะต้องนำเงินเดือนของตัวเองไปใส่บัญชีธกสไว้เขาถึงจะหักได้นะคะ แล้วก็ยังมีคู่สมรสนะคะ ที่ไม่ได้ร่วมหักกับบัญชีอสมก็จะยังคงค้างอยู่ค่ะ ดังนั้นไม่ได้ทุกบาททุกสตางค์ในงวดแรก แต่งวดแรกได้เกิน ห้าแสน แน่นอนค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ทายาทจะได้รับเงินโดยประมาณอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบหกบาทแปดสิบสองสตางค์ค่ะ เดือนนี้มีสมาชิกที่เสียชีวิตแล้วก็ส่งเอกสารเข้ามาทัน หมายถึงทันรอบระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่งเอกสารเข้ามาสมาคมตรวจแล้วเบื้องต้นว่าครบ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะคะ ทำให้สมาชิกแต่ละคนของสมาคมจะถูกหักเงินในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้าบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ โดยที่สมาคมจะทำการหักเงินในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับการจ่ายเงินจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ตามที่สมาชิกแจ้งระบุไว้ในใบสมัครนะคะ จ่ายครั้งที่หนึ่งตามยอดจำนวนเงินที่หักได้ แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีผู้รับผลประโยชน์นะคะ เฉพาะคนที่ส่งเอกสารครบนะคะ จะโอนเข้าภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับรายชื่อผู้เสียชีวิตสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ชกส ขีดกลาง อสม ดอท คอม นะคะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของตัวเองได้ผ่าน ไลน์ โอ เอ แอท ชาปา นะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารสมาคมได้ผ่านช่องทางเพื่อนบ้านอสมนะคะ ถึงตอนนี้สมาคมชกสอสมก็ ดำเนินการมาครบห้าปีแล้วนะคะ ถ้าใครจะถามว่าสมาคมมั่นคงมากแค่ไหนป้าปอตอบได้เลยนะคะ มั่นคงแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีทั้งข้าราชการมีทั้งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ แล้วก็มีตัวแทนของอสมที่เข้าไปเป็นกรรมการให้ แล้วก็มีการประชุมทุกเดือน แจ้งข่าวสารข้อมูลแก่เพื่อนอสมรวมทั้งประชาชนทั่วไปทุกๆเดือนเลยนะคะสำหรับทายาทก็รอรับเงินได้เลยนะคะ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ส่วนใหญ่สมาคมจะจ่ายก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเงินผ่านบัญชีหรือมีเงินผ่านบัญชีก็ตามอย่าไปกดออกมาหมดนะคะ คนที่ไม่มีเงินเข้าบัญชีก็ต้องเอาเงินไปใส่ไว้นะคะสำหรับสมาชิกที่ค้างก็ต้องใส่เงินเข้าตามจำนวนที่ค้าง แล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งเดือนนะคะ สำหรับใครที่แจ้งเข้าไปช้าเดือนนี้หักไม่ทันก็ต้องใส่ไว้สองเดือนถึงเดือนหน้าเลยนะคะ ถ้ายังไงมีปัญหาหรือว่าติดขัดเรื่องใดก็ให้ติดต่อที่สมาคมชกสอสม ประจำพื้นที่นะคะ นั่นก็คือตัวแทนสมาคมจะมีอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ต้องติดต่อไปส่วนกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมติดต่อไม่ได้ให้เบอร์มาทำไมอ่าติดต่อยากหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเป็นล้านติดต่อเข้าไปที่เดียว สมาคมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้ชกสอสมสาขาประจำพื้นที่ตั้งอยู่ที่สสจของทุกจังหวัดนะคะสสจคือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ หรือไม่ก็ถามที่เจ้าหน้าที่รพสต ประจำพื้นที่ที่ดูแลอสมอยู่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถเป็นสมาชิกชกสอสมแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่สมาคมส่วนกลางได้ค่ะ อย่าเก็บปัญหาไว้นะคะ เดี๋ยวจะหลุดจากการเป็นสมาชิก จะทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียเงินมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ